ครับกราบสวัสดีครับพ่อน้องบ่าวครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่ 26 กรกฎาคมครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮากับมารายงานโตเช่นเก่าเช่นเดิมครับคุณครับมาความสลงแล้ว ครับกำลังเล่นน้ำอยู่ครับพี่น้องคุณ <laughs> ครับขั้นมาแถวไกลๆนะครับขั้นบ่คำมาส่งเสา ผมบ่าวก็สิเอาคุณมานำครับคุณละบาแข้งมาแล้ว ครับเมื่อวานบ่าวโตก็ครับกว่าที่เฮ็ดธุระแล้วครับพี่น้อง ก็ไปหาคำแหน่เมื่อวาน ไปเบิ่งนอโจทย์แหน่นออะไรแหน่ครับก็ถือว่าพอได้ครับเมื่อวานครับมื้อนี้ก็มาครับมาอีกหวยที่บ่าวเคยมาแต่ว่า บ่าวบ่ได้มาช่วงนี้ดนเติบนะครับมาก็มาบ่ฮอดครับพี่น้องมาแต่ฮอดแต่แถวช่วงกลางๆ ครับ ก็บ่จักว่าจักสิใดทำใดครับ ไปเดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำบ่าว กับสาวหลงว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิมีนออะไรนอใหญ่ๆได้พอเต็มตาเมื่อบ่ครับไปลุยครับ ปาดครับพี่น้อง สองนอนะครับนิดนึง นี่นอหนึ่งนอใหญ่ครับเหมือนกับปาดครับ อุ้ยทางไหนกับนอใหญ่แห้งครับพี่น้อง เจ๊เจ๊ ครับเข้ากอนี่พี่น้องปาดครับล่ะ ครับพี่แต่นอบางใหญ่ครับพี่น้องสองนอครับนอเพิ่นงามแห้งครับพี่น้อง ปุ่นล่ะ ปาดครับ <laughs> ครับเสียดายครับพี่น้องก่อนแนะนำก่อน ครับนี่ก็ยังอ่อนๆเด้อครับ ยังอ่อนๆ เอาไปนำ ครับล่ะ อ๋องามเพียงพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวครับ นานครับ เต่าอวบนะ เต่างามใหญ่เลยครับพี่น้อง ขาดครับ เต่าสวยสวยครับนะ ครับวันนี้ฝนกระตกแต่เช้าครับพี่น้อง ตกกระตกบ่แห้งครับตกพอคำหนึ่ง ครับนะ ปาดหน่อยใหญ่ๆครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่แห้ง ดินทรายครับ ขาดแล้วครับพี่น้อง ขาดแล้วครับ นะ ปาดกับหน่อบางใหญ่เลย ครับบ่ค่อยพลาดครับดินทรายเพิ่นมีแต่หน่องามๆ ครับหน่องามๆเลยหน่อนี้ก็ดี ครับ หน่อไม้ดินทรายพี่น้องเอ้ยพุ่นละ ครับ งามบ่งามครับพุ่นละเบิ่งหน่อเพิ่น อวบๆเลยครับ ครับแค่นี้มี GPS ประจำตัวพี่น้อง ครับเลาะกำกอยกลมกอยออกไปทางหน้าครับ พอได้มีหมู่ครับพี่น้องได้เพิ่นมากับใครเนี่ย ขับมาผู้เดียวกับเป็นที่เหงาๆเนี่ย ครับเป็นปากเป็นเบาน้ำเฮาบ่ได้ ก็สำบายใจครับพี่น้อง ก็ใครอยู่ครับว่าเตมาเพิ่นก็เต้นขึ้นรถกลับรถครับมื้อเช้าแม่เพิ่นก็เกียร์เขาเพิ่นก่อนที่มา ครับคันมาแถวบ้านนี่เพิ่นบ่ค่อยพลาดนะครับ เป็นแต่ว่าบ่าวสิไปทางไกลเนี่ยจังบ่ได้เอาเพิ่นไปนำ นะครับไป ลุยต่อกับพี่น้องไป อมอ้อยแอมแออยู่น้ำห้วยนี่ล่ะ <laughs> เฮ้ยครับความสุขตามชนบทของเรา กับการหาอยากหากิน 3-4 โนครับนี่ ดอกเลย ครับ ดูสิ หนอพอเอาบ่หนอใหญ่บ่ ครับพอได้ครับพี่น้อง ขาดเลยครับ นี่ครับหนอหนึ่งปาดครับ หนองามอยู่ครับพี่น้องหนอนี่ ขาวๆเลย ขาวๆอวบๆครับ นาทีอยู่นาทีครับพี่น้อง ขาดนะครับ ขอบคุณ นี่อยู่ครับพี่น้องบ้า พาดกับกรีดแห้ง เป็นละ ครับซับยาครับพี่น้องกรีดให้ กรีดหน้ากรีดหลัง ครับละ ว้ายครับตัวสีหมดเขาเมื่อไหร่ครับ กรีดบุกย่างครับ นี่ครับ อ่อนขาดครับพี่น้องโอ้มันมีจังหวะครับ ครับ ครับนอนหนึ่งครับพี่น้อง สองครับสองนอนครับพี่น้อง เป็นไร ครับผ่านแล้ว ครับถือว่าเตางามอยู่ครับนะ ครับบ่มีจังหวะเหยื่อครับพี่น้อง ครับ เน้นๆเอา อุ้ยครับนอนหนึ่งละดอก นุ่มๆนี่ครับ ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ลุยต่อ ปาดครับนะ เรียงกันหลับตาครับพี่น้อง ดูสิ ครับแกะยามือครับพี่น้อง ขาดนะครับ ปาดครับนี่น้อง น้องงามๆนี่ครับน้อง เรียงกันงามครับ <laughs> เอ้ยครับเกิดดีครับพี่น้อง นี่ก็นอบ่หน่อยครับ นอบักใหญ่เลยนี่ก็ดี ครับ ขอนะครับ ครับละ ครับฝนก็เริ่มลงเม็ดยางครับพี่น้องครับแล้วนอนไปเลย ครับนอนงามที่นอนนี่ก็ดีเลยครับ นอนใหญ่เลย ครับยามมึงครับพอได้ครับพี่น้องซ้ำนี่ ครับผ่านเลย ครับละคุณนอคุณ งามเองครับ นอใหญ่ๆอวบๆอิ่มๆครับพี่น้องแน่ๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยสองครับละ ครับสองนอเลยครับพี่น้อง ครับเงียนหาห้างทับกันครับ ขาดแล้วครับ ทับเป็นไงนะครับพี่น้องตัวนี้ ครับซับรัดเงาเลยครับพี่น้อง ขาดแล้วครับ ซับหยาครับพี่น้องในเบียนหาเอา สามหนอครับพี่น้อง แต่ว่านอนี่ก็สิได้บ่ได้ ก็สิน้อยสิใหญ่ปานใด ครับเอานอคนใดก่อน ครับ พอได้ครับพี่น้องนอนี่ก็ดี โอ้ครับถือว่างามอยู่ครับ ครับละ ถือว่างามครับพี่น้องนอนนี่ ครับนอน ดูสินอนนี่ ครับพี่เอาคุณว่าทั้งพี่ครับ ขาดแล้วครับพี่น้อง อ้าวนี่ก็มีครับพี่น้องถอดมันอีก ป๊าดครับ บาวันพี่หน่อยเดียวโอ้ยนี่ครับนี่ พี่น้องเลย <laughs> ป๊าดครับล่ะนี่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียเจงปลาไม้กินเหยื่อ <laughs> เบิ่งยังหลง ป๊าดครับว่าหนาวบ่ ครับแต่คนซ้อมเบิ่งยัง <laughs> ไปหลงแล้ว ไป ที่พาอวยเมื่อครับบ่าวกับสีเมื่อครับพี่น้องที่คอยอวยเมื่อครับสาวหลงครับ ดูสิ ขาดแล้วครับ พี่น้อง ครับ ถือว่างามอยู่ สองหนอ เฮียงกันลองซองครับพี่น้องบ่าว ครับขาดแล้ว ครับบ่าวกับสาวหลงกำลังสิกลับครับพี่น้อง ครับกำลังอวยไปหารถ ครับก็ฝากเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องกองนาครับ พี่น้องที่ติดชายแดนครับพลทหารหารทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ครับ บ่าวคุยหลังก็ฝากเป็นกำลังแรงเอิกแรงใจ ครับให้อยู่รอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ครับเมื่อวานครับไปบริจาคกันเพิ่นครับเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาเจ้าของครับเขาทานอาหารให้เล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง ครับซอยๆกันไป เฮ้ยครับสิ่งบ่อยากให้เกิดก็ได้เกิดครับพี่น้องก็เกิดขึ้นจนได้ครับ ครับ เดี๋ยวจะหน่อยก็ผ่านกันไปครับพี่น้อง ครับไป พอมาแล้วก็เมื่อยครับ เมื่อยสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองครับพี่น้อง ครับสู้ๆกันไป ครับไป พอกันอยู่รถครับพี่น้อง ครับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับพี่น้องประจำวันที่26ครับ26กรกฎาคม ครับก็เต็มกระตาคือเก่าครับพี่น้อง บ่พลาดครับบ่พลาดครับ มาบ่เคยพลาดเลยครับไม้นี่ครับพี่น้องช่วงนี้มันกำลังเกิดหลายครับสิได้กลับแล้วครับพี่น้องกระตาคือเก่าครับ บ่าวก็สิได้กลับแล้วครับ ครับ โอ้ยครับพี่น้อง <laughs> เมื่อยอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยครับ เพิ่งฝนตกเนี่ยครับ แค่เนี่ย ได้ยากันยุงมานำ ยุงก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ บ่ค่อยกวนปานใดครับ คันบ่มียากันยุงนี่ โอ้ยครับพี่น้อง มิงมังมิงมังครับพี่น้อง เพิ่นมากวนครับ บ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับ อีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแยง มาลำมาแลบ่าวโตเสมอมาครับพี่น้อง ครับ ฝากไว้แน่กันแล้วกันครับ ช่องหน่อยๆ ครับพี่น้อง ครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮา ไอ้ดินห้อยดินถิ่นอีสานครับ ตาเมฆอีสานพาเลาะ บ่าวบอยแดนถิ่นอีสานเถอะ ฝากให้อีพ่ออีแม่กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวแน่กันแล้วกันครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปสู่อีพ่ออีแม่เฮาเบิ่งครับ กับสิหาวิถีชีวิตบ้านๆ ตามชนบทของเฮา ฝากต้อนอีพ่ออีแม่คือเก่าครับ ขอให้พี่น้องบ่าวครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม